สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับวันนี้แอดมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าเป็นประเด็นที่เกิดจากวิดีโอของ Blackpink Roll ตัวที่ 12 นะครับ ซึ่งเป็นจังหวะที่น้องลิซ่ากับน้องโรเซ่ของเรานั้นเนี่ยที่แอดฉายให้ดูตอนนี้นะครับกำลังไปถ่ายเล่นกันอะแบบซีรีส์ถ่ายไปถ่ายมาเดินเล่นอยู่นะ น้องลิซ่าของเรานั้นก็ไม่ลืมที่จะขายของด้วยนั่นเองนะจ๊ะเพราะว่ามันเป็นซีนที่น้องลิซ่าเนี่ยกำลังแบบเฮ้ยหน้าฉันเป็นยังไงบ้างโอเคไหมแล้วน้องก็ควักแป้งตัวนึงออกมาพรึบ แล้วแบบแฟนคลับตาดีแคปมาทันจ้าเอามาแล้วเขาก็เอามาเปรียบเทียบกับแม่รีฮันน่าของเราแล้วเขาก็สืบมาได้ว่าเฮ้ยนี่มันแป้งอะไรอ่ะแอดก็เลยไปสืบดูว่าแม่รีฮันน่าของเราเนี่ยเขาเป็นแม่ค้าใช่ไหมเขาขายแป้งอะไร ซึ่งแอดก็ไปเจอบน Vogue Thailand นั่นเองนะครับเขาก็บอกว่าแม่รีฮันน่าของเราเนี่ยขายไม่หยุดโชว์แป้งตลับ Fenty Beauty บนเวที Super Bowl ปี 2023 นะครับหลังจากห่างหายจากคอนเสิร์ตไป 7 ปีนะซึ่งเราก็ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าในอนาคตน้องลิซ่าของเราผันตัวไปเป็นแม่ค้าเหมือนกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงน้องลิซ่าของเราจะไปขายของเหรอไม่นะเราก็จะไม่ได้เจอน้องลิซ่าในวงการเพลงนะสิอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าวงการแม่ค้าเนี่ยเข้าแล้วออกยากนะเพื่อนๆเข้าไปแล้วก็คือแบบรับทรัพย์กันทั่วหน้า ซึ่งต้องบอกว่าวันก่อนเนี่ยน้องลิซ่าก็เพิ่งถือ Guerlain ไปใช่ไหม Guerlain ก็แรงมากนะครับ เพราะว่าโซเอาไปแล้วอย่างที่แอดบอกในคลิปก่อนหน้านี้นะจ๊ะว่าน้องลิซ่าของเราขนาดไม่ใช่ brand ambassador ถือขึ้นมาแป๊บหนึ่งกระตุ้นการขายของเขาแล้วหนึ่งแล้วเจ้าของแบรนด์หรือคนที่อยู่ในวงการแฟชั่นหรือเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่รักน้องลิซ่าได้ยังไงใช่ไหมล่ะแล้วก็ไม่ผิดอย่างที่แอดพูดเลยนะเพราะว่าอะไร เพราะว่ามีคนจากวงการ makeup หรือวงการอะไรแบบเนี้ยเขาก็มากดติดตามจ้า ก็อย่างที่แอดบอกนั่นแหละพอน้องลิซ่าถือ Guerlain เนี่ยบุคคลสำคัญในวงการ Guerlain เขาจะไม่มากดตามน้องได้ยังไงล่ะครับ เพราะว่าล่าสุดนะครับมีคนออกมาเผยแล้วว่าอีกคนนึงที่มาจากแบรนด์ Guerlain เนี่ยก็คือเขาชื่อว่า v i r e s Serrat นะครับถ้าแอดอ่านผิดยังไงขอโทษด้วยนะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็น Creative Director ของ Makeup ตัวนี้นะครับก็คือของแบรนด์ Guerlain โดยตรงเลยนะ มากดติดตามน้องลิซ่าเนี่ยตั้งนานแล้วจ้า จริงๆไม่ใช่มากดตอนนี้นะมากดตั้งนานแล้วนะอาจจะเป็นคนแบบแอบส่งแบรนด์ให้น้องใช้หรือแบบพอมากดตามน้องลิซ่าก็เอ้ยคนนี้ใครนะ แล้วน้องลิซ่าก็ไปสืบประวัติเขาแล้วก็รู้จักเขาหรือเปล่า แล้วก็เลยมาใช้แบรนด์ถือแบรนด์พี่คะหนูอยากเป็นพรีเซนเตอร์นะคะหนูซื้อมาใช้แล้วเห็นไหมอะไรอย่างงี้ แล้วน้องแค่คิดแค่นี้หรือเปล่า ถือเล่นๆแต่ขายหมดอะ <laughs> เจ้าของแบรนด์ก็น่าจะตกใจกันเล็กน้อยนะจ๊ะ ยังไม่หมดนะจ๊ะ เพราะว่ายังมีคนอื่นอีกที่เป็นเขาเนี้ยเป็นคนใหญ่คนโตมากดติดตามน้องลิซ่าเช่นกันนะครับ และเพิ่งกดได้ไม่นานด้วยหลังจากที่น้องลิซ่าอาจจะแบบเป็นการไปปรากฏตัวที่ Paris Fashion Week หรือว่าพอเขารู้ข่าวว่าน้องลิซ่าของเราถือแบรนด์อะไรก็ขายหมดอย่างนี้นะ เป็นแบบแม่นางกวักของเราเดินได้นะจ๊ะเขาก็อาจจะมากดตามโดยที่เขาเนี่ยโดนแรงดึงดูดจากน้องลิซ่าไม่รู้ตัวนะครับ ซึ่งคนนี้เนี่ยเขาชื่อว่าจีนคาซิสเกรย์นะครับ ซึ่งเขาเนี่ยเป็น CEO คือแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งด้วยนะ ฟังไม่ผิดนะเพื่อนๆ เป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ Longchamp นะครับ ซึ่งมากดติดตามน้องลิซ่าแล้วเขาเนี่ยเป็นอะไรเดี๋ยวแอดจะบอกให้ฟังนะ ซึ่งบริษัท Longchamp นะครับไม่ใช่บริษัทธรรมดานะจ๊ะ เพราะเขาเนี่ยเป็นบริษัทผลิตเครื่องหนังของฝรั่งเศส และบริษัทนี้นะครับเป็นผู้บุกเบิกท่อหุ้มหนังหรูหราก่อนที่จะขยายเครื่องหนังขนาดเล็กนะครับ ซึ่งแบรนด์นี้นะครับก็ขยายไปทั่วโลกแล้วรวมถึงประเทศไทยด้วยนั่นเองนะจ๊ะเพราะแอดไปอ่านบทความมาว่า เขาบอกว่าแบรนด์ของเขาเนี่ยมาตีตลาดที่ประเทศไทยแล้วก็มีการตอบรับที่ดีนะครับ ก็ถือว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นอีกตลาดหนึ่งที่สำคัญของแบรนด์เขาเช่นกันนะครับ เอ๊ะพูดอย่างนี้มันหมายความว่ายังไงกันนะ มีคนไทยที่แบบเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกอยู่ตอนนี้ก็คือนึกอยู่ได้คนเดียวคือน้องลิซ่านะชัดเจนน้องลิซ่าจะได้เป็นแบบพรีเซนเตอร์อีกตัวหนึ่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ต้องรอดูกันนะจ๊ะเพราะเขาเนี่ยเพิ่งมากดติดตามน้องลิซ่าเร็วๆนี้กันเลยนะครับก็น่าลุ้นกันไปนะจ๊ะแล้วขอเสริมข่าวที่ชื่นใจกันอีกสักนิดนึงนะครับเป็นภาพที่ชาวจีนเขาเนี่ยวาดน้องลิซ่าของเราขึ้นไปบนกำแพงเมืองของเขาเลยจ้าถ้าเขาไม่รักจริงเขาไม่ทำให้นะเนี่ยปิดกันไปด้วยภาพนี้ชื่นใจกันไหมล่ะเพื่อนๆถือว่าเป็นภาพที่เขาเนี่ยวาดด้วยความประณีตลงสีด้วยความสวยงามดึงเอกลักษณ์ของน้องลิซ่าของเราออกมาได้จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นดวงตากลมโตปากอวบอิ่มจมูกพุ่งๆแล้วก็ใบหน้าที่เล็กน่ารักเหมือนนางฟ้าของเรานั่นเองนะครับ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็จะมาฝากสั้นๆกันประมาณนี้แถมคลิปน่ารักๆของน้องลิซ่าปิดท้ายไปอีกสักเล็กน้อยนะจ๊ะก็เป็นจังหวะที่น้องลิซ่าครับเดินเข้ามาอยู่ในหลังเวทีแล้วนะแต่น้องลิซ่าก็ยังไม่หยุดเต้นจ้าเลือดนักเต้นมันแรงนะจ๊ะหรือว่ากินแบบกระทิงแดงแล้วยังไม่หมดแรงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ถือแบรนด์เกอร์แรงอะไรก็แรงไปหมดเลยนะเนี่ยไม่รู้จะแรงยังไงไม่ไหวแล้วนั่นเองนะครับแรงจนใจแอดเนี่ยเต้นตุ้มๆต่อมๆแล้วเดี๋ยวไปพักกันดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ
When we pull up, you know it's a